เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเนาะนะครับเรียกว่าเป็น tier list สำหรับผมแล้วกันนะสี่ตัวละครนะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องสี่ตัวละครนะเดี๋ยวยกตัวอย่างมาสี่ตัวละครก่อนนะครับว่าตัวไหนที่มันน่าปั้นแล้วก็ เล่นแล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเราได้ตัวพวกนี้เราปั้นไว้ก่อนเลยนะครับมันจะทำให้ ไอ ดี เราเนี่ยเติบโตง่ายแล้วก็เล่นสนุกนะครับในช่วงแรกแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่มีสี่ตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นะว่าตัวไหนที่สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เปิดหาเอามาใช้ได้เนาะนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ยืมไอดีของคุณปรินมาเนาะเพราะว่าคุณปรินเนี่ยเล่นไปไกลกว่าผมนะครับของผมเนี่ยกล่าวว่าจะทำคอนเทนต์สายฟรีแต่นะครับไม่รู้จะฟรีได้นานขนาดไหนนะนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ Dragon Traveler เนาะนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับสี่ตัวละครที่ผมบอกว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดได้มาเนี่ยปั้นไปก่อนนะครับมัน ขนาดนั้นเลยเหรอพี่นะครับเพราะว่ามันจะช่วยนะประหยัดทรัพยากรแล้วก็ทำให้เราอะเล่นไปได้ไกลขึ้นครับการที่คุณเล่นนะเกมแนว idle นะครับก็ต้องบอกว่า ยิ่งเราผ่านด่านไปได้ไกลนะมีทรัพยากรเยอะมากขึ้นนะครับ โอกาสเติบโตของ ไอ ดี มันก็จะรวดเร็วนะครับผมอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนเนาะนะครับตัวแรกเนี่ยผมให้เป็นตัวแท้งนะแท้งโนหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นอาเทน่านะครับอาเทน่าเนี่ย คือเป็นตัวที่นะค่อนข้างที่เรียกว่าครบเครื่องเรื่องแท้งที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าตัวอื่นก็ใช้ได้ถ้าเกิดคุณไม่มีอาเทน่านะครับอาเทน่าดียังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะ อาเทน่านะครับก็จะเป็นทั้ง damage แล้วก็ฟื้นฟูด้วยเนาะที่เป็นแท้งนะครับก็คือทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยนะครับจะแนบ damage กายภาพเท่ากับ เอช พี ที่เสียไปนะครับยิ่งเป็นตัวแท้งถูกไหมก็จะเสียเลือดไปค่อนข้างเยอะนะครับจากนั้นเนี่ยนะก็จะได้ damage กลับมาด้วยเนาะทำ damage ได้ด้วยต่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อนะ โดนศัตรูนะครับหนึ่งคนโจมตีก็จะฟื้นฟูนะนะครับ เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีแรงใจแล้วก็แรงจูงใจนะเข้าสู่ในสถานะพรเนาะแล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะพรเอฟเฟกต์นะครับพลังนะของกับดักนะครับก็จะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็จะมีเลเวลในการอัพนะครับยิ่งปลดล็อกอัพได้เยอะๆนะเขาบอกว่านะเลเวลสองถ้าเกิดว่าคุณอัพได้ถึงนะครับ หกดาวเนี่ยนะก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพรนะครับแล้วก็เลเวลสามเนี่ยมีโซ่ชีวิตนะครับ ทำให้เป้าหมายได้รับแรงจูงใจเพิ่มนะครับเลเวลสี่เนี่ยสามารถโต้กลับแบบเกลียวได้นะครับแล้วก็เลเวลห้าเนี่ยเพิ่ม บล็อกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบและ เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลเวลเจ็ดสุดท้ายเลยเพิ่มบล็อกสองร้อยคือถึกมากนะครับ อันนี้ก็คือแท้งโนหนึ่งเนาะนะครับ ถ้าเกิดได้นะนะฮะ ตัวต่อมาเนี่ยเรียกว่าเป็น sup สุดเทพที่สุดแล้วนะครับอ่ะตัวนี้ก็ได้ยากนิดนึงนะ น่าจะต้องเติมนะครับตัวนี้น่าจะต้องเติมถ้าเติม วี ไอ พี ถึงก็ได้เลยหรือว่าเติมแพ็คที่เป็น แพ็คครับอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะตัวนี้นะครับเป็นเทพตะเกียงนะฮะก็เรียกว่าเป็น sup โนหนึ่งนะณตอนนี้นะครับก็คือ skill นะครับเป็นการไล่เวทหลายครั้งนะครับแล้วก็ skill ของตัวเนี่ยมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มผลสองครั้งนะครับอ่ะเลเวลสองเนี่ยนะครับก็เรียกว่า heal นะเป็นตัว heal ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเลเวลสามเพิ่ม heal อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งนะฮะ skill ห้า ให้แก่ตนแล้วก็มีโอกาสเปิดใช้งานเห็นไหมสองครั้งยี่สิบนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเรา up skill ขึ้นไปนะเนี่ยนะฟื้นฟูเท่ากับ เอช พี นะครับของตนเนาะ แล้วก็ถ้าเวลสี่สิบเอ็ดนะครับก็ เมื่อปลุกตื่นแต่ละชั้นนะลด damage ด้วยนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายหกสิบเอ็ดนะครับทำให้ตนเองแล้วก็ฝ่ายเรานะใช้พลังงานนะครับถ้าไม่ตายได้สูงสุดหนึ่งครั้งก็คือเป็นตัว sup ที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ เรียกว่าเป็น sup โนหนึ่งที่ต้องมีติดไว้นะสองตัวแล้วนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเพิ่งมีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นสายนะครับเรียกว่าสายเอ่อ damage เนาะนะเป็น carry เนาะนะฮะ ก็นี่เลยครับ อีฟิตตัวนี้มีตู้ให้สุ่มอยู่นะ อีฟิตนะครับเป็นตัว ดี พี เอส ที่แรงมากๆครับผมนะเป็นตัวเรียกว่า สายธนูสาย carry เลยนะครับเป็นการสร้าง damage นะครับกายภาพสามครั้งแก่เป้าหมายแล้วก็ damage ครั้งหน้านะจะโจมตีนะครับแดบ damage เท่ากับนะ damage โจมตีกับตนเพิ่มอีก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นี่เลย เมื่อปลดเนี่ยก็ยิ่งเก่งขึ้นนะนะครับตามเลเวลเลยเลเวลสองนะครับ เปิดใช้งานปฏิกิริยานะครับของ Element นะทำให้ตนเองนะครับถ้าไม่ตายลบหนึ่งเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดปลดถึงนะหกดาวนะครับอ่า แล้วก็เลเวลสามเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มคีห้าสิบนะครับเลเวลสี่เพิ่มเอ่อเรียกว่านะครับเมื่อเปิดใช้งานเอาประทับตาเพลิงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็เลเวลเจ็ดเนี่ยที่สุดแล้วนะครับ เมื่อเปิดใช้งานนะประทับตาเพลิงนะครับลด cooldown นะครับอ่า หกแฉกลงหนึ่งวินะครับนี่ skill ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill นะเวลหกสิบเอ็ดนะครับเป็นการยิงกระสุนไฟหนึ่งนัดสร้าง damage เท่ากับ การโจมตีของตนนะครับแก่ศัตรูในระยะวงกลมขนาดเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะแล้วก็ เมื่อนะครับเมื่อมีปลุกตื่นนะแต่ละขั้นนะครับแต่ละชั้นเนี่ยก็จะยิงกระสุนเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะครับสูงสุดสี่นัดด้วยนะครับแล้วก็กระสุนไฟเนี่ยจะสร้าง damage ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็น skill ที่แรงมากๆนะสำหรับอีฟิตนะครับ อีกตัวต่อมานะนะครับก็คงจะพ้นใครไปไม่ได้เนาะนั่นก็คือโพไซดอนนั่นเองนะครับ โพไซดอนเนี่ยนะครับเป็นตัวระดับ อี เอ็กซ์ ต้องเติมนะค่อนข้างเรียกว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สองหมื่น บวกๆนะอืมนะฮะใครที่มีตัวนี้คอมเมนต์บอกกันบ้างเนาะตัวนี้นะครับเกมแจกให้เออแค่เราทำกิจกรรมเนาะนะครับ ก็นี่เลยฮะก็เป็นโพไซดอนนะครับตัวนี้เป็นระดับ อี เอ็กซ์ นะคือแบบเกมใจดีมากนะครับแจกตัวระดับ อี เอ็กซ์ ให้เราเลยนะเออฉะนั้นเนี่ยนะครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ โพไซดอนนะครับอ่าเราดูแค่ skill ก่อนแล้วกัน skill ทั้งหมดของโพไซดอนเนาะเป็น skill เยือกเย็นนะครับเล่น combo กับอีฟิตได้ด้วยเนาะนะครับเมื่อฝ่ายเราเปิดใช้งานนะปฏิกิริยา element นะครับจะเพิ่มนะ damage นะครับเท่ากับการโจมตีแก่โพไซดอนทันทีแปดสิบเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดปั้นขึ้นมาเนี่ยนะครับมี skill น้ำแข็งหลังฮีโร่นะครับฝั่งเราได้รับ damage ถึงตายก็จะแช่แข็งสามวิด้วยนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันนะต่อการตายนะครับแล้วฟื้นฟูเท่ากับนะครับเอ่อ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสูงสุด ไม่เกิน เอช พี ของเป้าหมายนะครับนะในแต่ละครั้งเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะระดับ อี เอ็กซ์ นะครับ พี่ครับแล้วทีเนี้ยเอ่อ ในส่วนของ นอกจากสี่ตัวนี้แล้วนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะหาได้แค่ตัว อี ฟิต ถูกไหมเพราะว่า อี ฟิต เนี่ยมันมีตู้ให้เปิดนะครับตัวอื่นใช้ได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าอนุบิสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากนะครับสามารถชุบได้ด้วยเนาะนะครับเอาไว้ลง หอได้นะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับสำหรับอนุบิสเนาะก็เรียกว่าถ้ามีปั้นได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยนะครับ สำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นไปแทงไม่ค่อยมีก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ นะก็จะเป็นโอบารอนนี่นะครับตัวนี้ก็เก่งนะตัวนี้ก็เก่งสามารถใช้งานได้ยาวๆสำหรับสายฟรีนะครับ เออ นะแล้วก็จะมีอสูรเนี่ยมีอยู่ในตู้ธรรมดาตู้อัญเชิญเนาะก็สามารถนะครับเนี่ย อสูรราชาป่าตัวนี้ก็เก่งนะเป็นเหมือนกับ tank fighter ด้วยนะครับก็เอามาเล่นได้เหมือนกันเนาะนะครับเนี่ยสองตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาสุดเนี่ยก็เนี่ยสองตัวนี้นะครับอืมแต่แอทเทนาเนี่ยสุดแล้วนะครับต่อมา support นะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีในส่วนของเทพตะเกียงนะ ตัวที่ใช้งานได้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับราชินีแฟรี่นะตัวนี้ก็เป็นตัว sup ที่เรียกว่า เก่งนะระดับสองลงมานะครับก็เรียกว่า ไอ ดี ทั่วไปเออก็มีติดไว้เอาไว้เล่นได้เลยนะครับก็ควรจะมีก็จะมีในเรื่องของการฟื้นฟูนะนะครับเมื่อตนเองไล่ skill heal นะ เอ่อของฝั่งเรานะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดหนึ่ง debuff แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เอช พี สูงสุดของตนด้วยนะครับอ่ะ นะครับอันนี้ไปก็ยิ่งเก่งเลยนะก็ เดี๋ยวไว้มารีวิวแต่ละตัวให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะในวันนี้พูดคร่าวๆเรื่องของเรื่อง ตัวที่น่าปั้นก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ Up Level สิบเอ็ดเนี่ยมีการสร้าง damage เวทนะครับก็เป็นตัวที่สร้าง damage เวทแล้วก็ฟื้นฟูได้ด้วยนะในระยะวงในระยะขนาดกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากนะฮะหน่วยของศัตรูเนี่ยที่โดนตีนะครับติด debuff element ก็จะฟื้นฟูเท่ากับ เอช พี สูงสุดของตน นะครับแก่ฮีโร่นะครับมังกรที่มี เอช พี ต่ำสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราชินีแฟรี่หรือว่าไททาเนียนะตัวนี้ก็เก่งนะครับอ่าเรียกว่าเอาไว้เล่นได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับ damage อีกตัวหนึ่งนะนะก็นี่ครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้น่าจะมีกันทุกคนนะที่เล่นไปนะซิกฟิตนะฮะซิกฟิตเนาะผู้ล่าผู้กล้าล่ามังกรนะครับตัวนี้ เราก็จะได้หนึ่งตัวนะสามารถเอาไว้เล่นได้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้แนะนำเปิดนะ อีฟิตนะครับเนาะแล้วก็ อันนี้โพไซดอนนะครับอืมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเกมนะครับให้เรามาช่วงต้นเกมเลยก็จะเป็นในส่วนของเมลิน่าเนาะตัวนี้ก็ปั้นได้ยาวๆนะเล่นได้นะครับ สำหรับธาตุไฟเนาะก็ เรียกว่าเป็นตัวที่ผ่านด่านดีเหมือนกันนะครับอ่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้เนี่ยอาเทน่านะครับ เอ่อเทพตะเกียงเนาะนะฮะ แล้วก็โพไซดอนเนี่ยโอ้เรียกว่าปั้นได้ยาวเลยแล้วก็อีฟิตเนาะเป็นตัวแบกนะครับทีนี้นะครับการเปิดเนี่ยเออถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีเนาะสายฟรีนะครับวิธีที่คุณจะทำได้ก็คือนี่คุณต้องมาทำกิจกรรมตรงนี้ครับ อ่าเพื่อนะครับรวมพลฮีโร่เนาะให้ได้รับนะครับเจ้าแห่งทะเลโพไซดอนเนี่ยได้กันทุกคนนะ ซึ่งผมเองก็ยังเล่นไม่ถึงนะยังไม่ปลดล็อกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวที่เก่งนะเก่งมากเลยนะสามารถได้ฟรีด้วยเกมแจกนะครับ ทีนี้ตู้เนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตู้กันบ้างเนาะตู้เนี่ย ในของการอัญเชิญเนี่ยนะครับ เริ่มแรกคุณจะอัญเชิญตู้นี้ก่อนเมื่อปลดแล้วคุณก็จะมีตู้ limited ขึ้นมานะครับจะมีอยู่สองตัวแนะนำว่าเลือกอีฟิตเลยครับสุ่มอีฟิตให้ได้สักสองตัวนะเพื่อมาปลดนะครับเนาะแล้วก็ทำเป็นดาวม่วงนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีตู้เพิ่มขึ้นมาเนาะนะฮะอันนี้จะใช้ตั๋วอีกแบบหนึ่งนะสังเกตว่าอันนี้จะเป็นตั๋วธรรมดานะครับแล้วก็อันนี้ใช้เพชรซื้อฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นนะครับเล่นใหม่เนี่ย อันเนี้ยเราหาตั๋วจากด่านเนาะหาตั๋วจากกิจกรรมแจกนะครับจากภารกิจต่างๆแล้วพอเพชรเนี่ยค่อยเอามาซื้อตรงนี้นะครับเพชรไม่จำเป็นต้องดองนะในช่วงแรกใช้ไปเลยครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแนว idle นะยิ่งนะครับมีตัวละครเยอะนะครับตัวละครเกมเนี้ยยิ่งคุณสุ่มมาไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะสามารถปลดล็อกค่าพลังให้เราได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เปิดไปเลยครับเอาเพชรมาซื้อเลยนะตรงนี้นะครับ ส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโพไซดอนเนาะก็เรียกว่าใครที่มีงบก็ไปเปิดแล้วกันเนาะส่วนนะครับอัญเชิญในที่ฐานเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสอัญเชิญเนาะนะครับ เราจะสามารถเลือกตัวได้เนาะนะก็ ถ้ายังขาดซับดีๆก็นี่แหละฮะเออน้องเอ่อเทพตะเกียงนะครับก็จัดได้เลยนะฮะส่วนตัวแท้งเนี่ย ก็ลองดูว่าขาดใครนะครับก็อาจจะเป็นอนุบิสเนาะนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะส่วนนะครับ ถามว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่าเติมประมาณเป็นสายเติมน้อยเนี่ยเออเติมแพ็คไหนดีก็เติมยี่สิบเก้าบาทนะ เติมยี่สิบเก้าบาทคุณจะได้ตัว ตัวแมวนะตัวแมวที่เป็นลุงหลังนะเออตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะนะครับ พี วี พี ได้อยู่ ตัวแมวแมวก่อนนะนี่นี่นี่ตัวนี้ฮะอ่าตัวนี้เราเราจะได้ตัวนี้มาทุกคนนี่นะฮะ ก็จะเป็นเฟลินเนาะนะฮะอ่าตัวนี้เก่งอยู่นะครับช่วงกลางๆเกมใช้ได้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นแม่เสือสาวนะตัวนี้ก็เก่งนะตัวนี้ก็เกมมีแจกนะมี quest ให้ทำด้วยนะครับก็สามารถปั้นเล่นได้ในช่วงแรกเนาะนะครับ ส่วนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะอยากได้นะครับเอ่อคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าอยากให้ผมนะ stream หรือเล่น ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนะครับ Dragon Traveler เนาะก็สามารถนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วก็นะครับใครที่มาสุ่มกาชาระดับหนึ่งเนาะ นะครับเวลาสุ่มเนี่ยสามารถเล่นผ่านโปรแกรม LDPlayer แบบลื่นๆได้แล้วก็ เวลาสุ่มนะครับให้แคป นะที่ติด LDPlayer แบบนี้นะแบบที่ผมเปิดหน้าจออยู่อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมนะเปิดนะครับ โอ บี ที เนาะมาวัดดวงกับ Dragon Traveler นะครับก็ ใครว่าดวงไม่สำคัญนะครับก็มาพิสูจน์ด้วยกันว่าวิธีเข้าร่วมนะครับดาวน์โหลดนะฮะลง Dragon Traveler นะครับใน LDPlayer นะครับแล้วก็เล่นผ่านเนาะจากนั้นนะครับนะครับหน้ากาชาที่เราเปิดนะครับให้ติดนะขอบ LDPlayer แบบที่ผมเปิดอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ติดตามเพจของเราแล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับอ่ะ แล้วก็มาคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้เลยนะสำหรับกิจกรรมก็ฝากติดตาม LDPlayer Thailand ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็บอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว idle ที่ภาพสวยนะครับ บึ้มเลยคือลือคือลือแล้วก็เล่นได้สนุก นะครับเล่นได้ยาวๆเนาะบอกเลยว่าเล่นได้ไม่เบื่อนะสำหรับใครที่จะเล่นช่วงนี้แนะนำนะครับเซิร์ฟซีอโดเมด้าแปดเพิ่งเปิดเซิร์ฟครับผมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม